สิ่งที่ทำอยู่นะคะก็เป็นสิ่งที่ทรัมป์มองว่าเขาเนี่ยกำลังสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในโลกนะคะและแน่นอนถ้ามองว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักสร้างสันติภาพในโลกเนี่ยสิ่งที่เขาอยากได้นะคะก็คือรางวัลเนี่ยแหละที่มันมาการันตีนะคะว่าเขาได้รับการยอมรับในฐานะ peacemaker นะคะในฐานะคนที่สร้างสันติภาพรางวัลนั้นคืออะไรนะมันก็มีรายงานกันมาอย่าง ยาวนานนะคะรวมถึงตัวทรัมป์เองเนี่ยก็พูดถึงรางวัลนี้หลายครั้งและก็นั่นก็คือรางวัลโนเบลนะคะสาขาสันติภาพซึ่งล่าสุดนะคุณผู้ชมมันมีรายงานออกมาว่าทรัมป์เนี่ยได้มีการต่อสายนะยกโทรศัพท์ไปคุยกับรัฐมนตรีคลังของนอร์เวย์เป็นการคุยโดยที่ไม่ได้มีการนัดหมายกันล่วงหน้านะคะโทรปุบปับเลยเพื่อบอกว่าเขาเนี่ยต้องการรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพค่ะ โดย The Guardian นะคะรายงานอ้างอิงหนังสือพิมพ์ในนอร์เวย์ค่ะซึ่งหนังสือพิมพ์นอร์เวย์เนี่ยเขาก็ไปอ้างแหล่งข่าวที่ไม่เผยชื่ออีกทีบอกว่าทรัมป์เนี่ยโทรหารัฐมนตรีคลังนอร์เวย์เมื่อเดือนที่แล้ว เป็นการโทรที่ไม่มีการนัดหมายใดๆนะคะเกิดขึ้นระหว่างที่เยนส์ สโตลเทนเบิร์กรัฐมนตรีคลังของนอร์เวย์แล้วก็ยังเป็นอดีตเลขาธิการนาโต้เนี่ย กำลังเดินอยู่บนถนนในกรุงออสโลแล้วจู่ๆเนี่ยทรัมป์ก็โทรเข้ามาบอกว่า เขาเนี่ยต้องการรางวัลโนเบลแล้วก็ต้องการหารือเรื่องของกำแพงภาษี สื่อนอร์เวย์เนี่ยยังระบุด้วยนะคะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทรัมป์หยิบประเด็นการเสนอชื่อชิงรางวัลโนเบลมาคุยกับสโตลเทนเบิร์ก พอมีรายงานนี้ออกมานะคะรอยเตอร์สเนี่ยเขาก็ไปถามสโตลเทนเบิร์กนะคะว่าจริงไหมอย่างไรนะคะรัฐมนตรีคลังของนอร์เวย์เนี่ยก็บอกว่าทรัมป์เนี่ยโทรมาคุยแล้วก็คุยเรื่องกำแพงภาษีแล้วก็ความร่วมมือทางเศรษฐกิจก่อนที่ทรัมป์เนี่ยจะไปโทรคุยกับนายกรัฐมนตรีนอร์เวย์แต่สโตลเทนเบิร์กเนี่ยบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะบอกรายละเอียดได้นะคะว่าในบทสนทนากับทรัมป์เนี่ยมีเรื่องอะไรบ้าง และในการพูดคุยเนี่ยมันมีเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวหลายคนอยู่ในสายด้วย ทางนี้รอยเตอร์สบอกนะคะว่าทั้งทำเนียบขาวแล้วก็คณะกรรมการโนเบลเนี่ยไม่ได้ให้ความเห็นต่อประเด็นนี้ สำหรับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเนี่ยนะคะผู้ที่ตัดสินเนี่ยว่าใครจะได้รับรางวัลจะเป็นคณะกรรมการโนเบลที่อยู่ในนอร์เวย์นะคะซึ่งก็จะแตกต่างกับรางวัลโนเบลในสาขาอื่นๆเพราะว่าในสาขาอื่นๆเนี่ยเขาจะตัดสินโดยคณะกรรมการที่อยู่ในสวีเดน คณะกรรมการใน นอร์เวย์เนี่ยสำหรับรางวัลโนเบลสันติภาพเนี่ยมีคณะกรรมการ5คน 5 คนนี้เนี่ยได้รับการแต่งตั้งมาจากรัฐสภานอร์เวย์ค่ะแล้วแต่ละปีเนี่ยบรรดาคณะกรรมการ5คนนะคะเขาก็จะต้องมีการพิจารณารายชื่อของคนที่ได้รับเสนอชื่อชิงรางวัล รายชื่อที่ถูกเสนอออกมาเนี่ยมันก็จะมีเป็นนับร้อยรายชื่อนะคะแล้วสุดท้ายในการประกาศผลเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมของทุกปีค่ะคุณผู้ชม โดยโนเบลสาขาสันติภาพเนี่ยถามว่ามอบให้ใครนะคะก็จะมอบให้กับบุคคลหรือองค์กรที่ทำงานเพื่อประโยชน์สูงสุดในการเกิดสันติภาพระหว่างประเทศยุติหรือลดการเผชิญหน้าทางการทหาร ไปจนถึงการต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชน แล้วใครบ้างที่จะสามารถเสนอชื่อนะคะคนที่เข้าชิงรางวัลได้ คนที่จะเสนอชื่อบุคคลที่เหมาะสมจะได้รับรางวัลเนี่ยมันก็มีทั้งรัฐบาลหรือรัฐสภาของประเทศต่างๆ คนที่เป็นสมาชิกของศาลระหว่างประเทศเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยในสาขาเฉพาะอดีตคนที่ได้รับรางวัลโนเบลนะคะคนที่เป็นผู้อำนวยการของสถาบันนะคะวิจัยด้านนโยบายต่างประเทศหรือว่าวิจัยด้านสันติภาพนะคะ บุคคลเหล่านี้นะคะองค์กรเหล่านี้จากองค์กรเหล่านี้เนี่ยก็สามารถที่จะเป็นผู้เสนอชื่อคนที่เขามองว่าเหมาะสมที่จะได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพขึ้นไปได้ทรัมป์เนี่ยแน่นอนเขาอยากได้รางวัลโนเบลนะคะเขาพูดมาหลายครั้งต่อสาธารณะนะคะว่าตัวเองเนี่ยสมควรได้รับรางวัลโนเบลสันติภาพพูดในระหว่างหาเสียงในการให้สัมภาษณ์ในสุนทรพจน์การโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียหรือแม้แต่ ในบทสนทนาส่วนตัวที่มันมีการรายงานออกมาจากสื่ออีกครั้งหนึ่งนะคะอย่างในเดือนมิถุนายนเนี่ยนะคะทรัมป์เคยโพสต์แต่เป็นโพสต์ในเชิง บอกถึงความสำเร็จของตัวเองนะคะแล้วก็ตัดพ้อเรื่องรางวัลโนเบลอยู่ประมาณหนึ่งนะคะบอกว่ายังไงเนี่ยตัวเขาก็คงไม่ได้โนเบลสันติภาพไม่ว่าเขาจะพยายามดีลให้รัสเซียยูเครนเนี่ยจบสงคราม พยายามจัดการเรื่องอิสราเอลอิหร่านนะคะอยู่สงครามระหว่างอินเดียปากีสถานหรือทำให้เกิดการบรรลุข้อตกลงอับราฮัมเมื่อปี 2020 ซึ่งมันเป็นเหมือนสนธิสัญญาสันติภาพไกลๆระหว่างรัฐอาหรับกับอิสราเอลแต่ทรัมป์บอกว่าประชาชนรู้นั่นเป็นเรื่องสำคัญไม่ได้รางวัลก็ไม่เป็นไรหรอกแม้ว่าคนจะตั้งข้อสังเกตนะคะว่าไม่เป็นไรแต่ว่าโพสต์ถึงรางวัลพูดถึงรางวัลโนเบลในโพสต์นี้เนี่ยถึง6ครั้งเลยก็ตาม ส่วนคนรอบตัวของทรัมป์เนี่ยก็บอกนะคะบอกว่าทรัมป์เนี่ยควรได้รับรางวัลนี้เพราะว่าเข้าไปจัดการความขัดแย้งในหลายภูมิภาคได้สำเร็จเช่นเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแคโรไลน์ เลวิตโฆษกทำเนียบขาวเนี่ยบอกว่าทรัมป์เนี่ยได้ยุติความขัดแย้งไทยกัมพูชาความขัดแย้งอิสราเอลอิหร่านอินเดียปากีสถานเซอร์เบียโคโซโวแล้วก็อียิปต์เอธิโอเปีย รวมๆแล้วเนี่ยเฉลี่ยนะคะกลับมาทำงานในทำเนียบขาว 6 เดือนในฐานะประธานาธิบดีสหรัฐในสมัยที่2เนี่ย โฆษกทำเนียบขาวบอกว่าทรัมป์เนี่ยเป็นตัวกลางในการบรรลุดีลสันติภาพหรือการหยุดยิงเนี่ยเฉลี่ยเดือนละ1ครั้งเลยก็ถึงเวลาแล้วที่ทรัมป์ควรได้โนเบลสันติภาพอันนี้เป็นความเห็นจากโฆษกทำเนียบขาวนะคะซึ่งความจริงแล้วเนี่ยทรัมป์ก็โดนได้รับการเสนอชื่อหลายครั้งเหมือนกันนะคะอย่างปีที่แล้วเนี่ยก็มีสมาชิกรัฐสภาสหรัฐจากพรรครีพับลิกันเนี่ยได้เสนอชื่อทรัมป์ เข้าชิงรางวัลโนเบลสันติภาพจากการที่เขาไปเป็นตัวกลางเจรจา ข้อตกลงอับราฮัมนะคะแล้วก็ในสมัยแรกเนี่ยที่เป็นประธานาธิบดีทรัมป์ก็เคยได้รับการเสนอชื่อเช่นกันแต่แน่นอนนะคะว่ายังไม่ชนะยังไม่ได้รางวัลโนเบลสันติภาพไปครอง ส่วนปีนี้เนี่ยก็มีการเสนอชื่อทรัมป์เข้าชิงรางวัลนี้อีกครั้งนะคะจากรัฐบาลของอิสราเอลปากีสถานแล้วก็กัมพูชาจากการที่ทรัมป์มาช่วยไกล่เกลี่ยการหยุดยิงนะคะ คำถามคือแล้วทำไมทรัมป์ถึงอยากได้โนเบลสันติภาพ นักวิเคราะห์แล้วก็สื่อในสหรัฐหลายเจ้าเนี่ยเขาก็มองว่าการที่อดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาของสหรัฐเนี่ยเคยได้รางวัลนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่ทำให้ทรัมป์เนี่ยอยากได้โนเบลสันติภาพ ปี 2019 เนี่ยทรัมป์เคยพูดเองนะคะบอกว่าเขาควรได้รางวัลนี้เพราะว่าทำหลายอย่างมากถ้าโอบามาเนี่ยได้โนเบลสันติภาพทันทีที่ได้รับตำแหน่งประธานาธิบดีทั้งที่ก็ยังไม่ได้มีผลงานอะไรเนี่ยนะคะก็แล้วทำไมเขาไม่ควรจะได้รับรางวัลนี้ล่ะเขาก็ควรได้เช่นกัน มีความเห็นจากจอห์นโบตันนะคะอดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของทรัมป์ในสมัยแรกนะคะสมัยทรัมป์สมัยแรกเนี่ยแล้วก็โบตันก็ถูกทรัมป์ปลดออกเนี่ยนะคะโบตันเนี่ยบอกกับ New York Times นะคะบอกว่าจริงๆเนี่ยทรัมป์เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการได้รับการเชิดชูนะคะแล้วก็แน่นอนนะคะรางวัลโนเบลสันติภาพมันเป็นรางวัลอันทรงเกียรตินะคะเป็นการเชิดชูที่สำคัญในฐานะ ผู้สร้างสันติภาพของโลกเนี่ยแน่นอนทรัมป์ก็อยากได้รางวัลนี้เอามาประดับห้องด้วยเช่นกัน โบตันเนี่ยก็มองเหมือนหลายๆคนนะคะก็คือคิดว่าหากโอบามาได้เนี่ยทางที่ทรัมป์มองว่าโอบามาไม่ควรได้ยังไม่สมควรได้ในวันนั้นที่เขาได้เนี่ยทรัมป์ก็ต้องคิดว่าทำไมเขาถึงไม่ได้บ้างในเมื่อฉันก็ทำอะไรหลากหลายอย่าง อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนายกของนอร์เวย์เนี่ยได้เยือนทำเนียบขาวแล้วมันก็มีนักข่าวถามนายกนอร์เวย์เช่นกันนะคะเกี่ยวกับโอกาสที่ทรัมป์จะชนะรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพนายกนอร์เวย์เนี่ยเขาก็บอกว่าคนที่จะพิจารณาตัดสินต่างๆเนี่ยมันคือคณะกรรมการโนเบลนะคะจะเป็นผู้พิจารณาทุกอย่างด้วยเงื่อนไขของคณะกรรมการเองซึ่งนักการเมืองนะคะ รัฐบาลเนี่ยไม่สามารถไปแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้ได้อันนี้ก็เป็น ความเคลื่อนไหวนะคะที่เกี่ยวกับทรัมป์แล้วก็รางวัลที่เขาปรารถนานะอย่างรางวัลโนเบลสันติภาพจากบทบาทที่ทรัมป์เข้าไปไกล่เกลี่ยนะคะเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยจัดการความขัดแย้งในหลายพื้นที่นะคะ